มีดินเด้
บ่มึงเจ็ดบ่มึง
นี่มึงเซ็ตบ่ ครับสวัสดีครับผมกับขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ กับสำหรับมื้อนี้ก็ออกหาใส่เบ็ดกบเด้อพี่น้องลมหนาวมาเลยเด้อพี่น้องกบก็เริ่มกินเหยื่อครับผม โอ้ยแต่ว่ามาค่ำเนี่ยจักหน่อยครับผม เพราะว่าไอ้ข้าได้ถาผู้นั้นถาผู้นี้ครับผม บ่าวกำลังอยากเบ็ดเด้อพี่น้อง โอ้ แต่ละคนเนี่ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งระบองครับผม เฮ้ยเมื่อคืนนี่ดังแฮงเลยพี่น้องกบกำลังลำดีเลยเนาะระบอง
แม่น
นี่ครับเบิ่งเหยื่อครับผม ขังไงเนาะพี่น้อง ยามจัก3รอบเนาะมื้อนี้
เนี่ย
เมื่อคืนนี้ระบองสัตว์ 3โลครับผมเรือบังครับผม
นั่นน่ะ ลำได้นะ จะปีไปจะปี
ไงเนาะ
เนี่ยเอาไป
ไป เดี๋ยวไปตำ
เพื่อว่าต่ำๆนี่แถวน้ำน้ำที่นี่น้ำอยู่นี่ใส่บวงอยู่น้ำ
เดี๋ยวไปตำ กันอยู่พุ่นแหละ ต้องหาตามบวกด้วยพี่น้อง นี่เลยครับเขาก็โถกแล้วครับลมหนาวมาแล้วได้พี่น้องลมไปห้องนอนแล้วครับกบกำลังกินเบ็ดเลยครับ สำหรับเหยื่อที่ใส่ครับผม ขี่ตะลุยได้พี่น้องหยอดมาไอ้ว่องหันนี่เลยครับนี่ หยอดแล้วก็พากันออกมาเลยครับนี่เบ็ดผม แต่ว่าโพนี่ใส่อยู่ ไอ้หัวนอนทางเลยพี่น้องโพน่ะอยู่หันเลยครับ แต่ว่าหมู่ผมนี่ดันขึ้นมาทางเว้นตกครับผม ระบงอยู่กะอยู่ไอ้เว้นออกทางเลยครับไป เดี๋ยวไปกันเลยครับเดี๋ยวสิคำถิ่มได้พี่น้อง มื้อนี้นี่เอาเบ็ดมานำครับ ที่เด็ดครับผม ครับหาหมองบวกๆไอ้ป้าคนขอนได้พี่น้อง เดี๋ยวมันคือบ่มีห้อย ครับหาใส่ตามบวกตามป่าอ้อยได้พี่น้องกบทางบ้านผมนี่บ่อยู่น้ำทงนาครับผม มันสิอยู่ไอ้ตามป่าอ้อยครับผม ไป น่าจะจังครับผม เนี่ยไปเนี่ยมีแต่บวกเลยเด้อพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดได้อพี่น้อง ของผมอยู่นี่ครับผมว่าลำของระบองไห้ อะบัง
อืม
อื้อ นี่เชื่องแห้งเดี๋ยวของเขา เอ้อแน่นอนนี่รีว่ะ อ๋อเดี๋ยวเบิ่งกันหรือเปล่า เอาบังแน่ดิ
ระวังระวังแป๊บ
นี่เลยครับใส่งามๆครับผมเอา
ใส่งามครับ
ย่อเบิ่งหรือเปล่า บังแรกของระบงครับเอ้ของเขายามหลังเหล็กเลยกับบังเลยเว้ย ครับเขาเซียนเลยพี่น้อง ฮะ ไผสิลมไผมือนี่นะ
แบบโอ้ย
โอ้ยแพ้ยังไงระบองรับเต็มหนึ่งเลยของเขาพันมียังอยู่
ห่วงนำเลย
แม่นบ่ นี่แหละไงเลยบ่กินเบ็ดฮะ ครับตอนนี้ก็เสาร์เลยพี่น้องย่ำเบ็ดครับผม อยากอายให้เมื่อคืนบ่ได้กบพอโตนะ <laughs> อหย่างวะบ่ลำวะละบ่ มันคือบ่กินเหยื่อวะ กับส่วนมากอะหลายแต่เหยื่อหลอนเด้อพี่น้อง เบิ่งกลางคืน มันบ่กินอีหลีว่ะ
มันตัวนี้
นะครับผมลำครับผมเฮ้ย เมื่อคืนได้เอ็กโตนะ
ใน7-8ตัว
เขาเชิงอยู่ว่า มีดินเด้
เจ็ดวงเจ็ดวง
นี่มึงเซ็ตบ่ อ๋ออีเอฟครับผมให้ย่อ
อู้ เชิงแห้ง
เชิงไงเนาะ นี่เลยครับอีเอฟครับผม
เหยียบ
เอฟบ่ ของพ่อเขาที่นางหมูตะมุเบิ่งเบ็ดเมื่อคืนรุ่นนี้เลยนางเบิ่งเบ็ดมันบ่กินน่ะ
นี่แหละ มัน กินยำเช้า
เออเนาะ
เนี่ย
ไป นี่เลยครับ
ออกเดียวมานี่เดียว
เอฟครับผมเอ้าเหลืออยู่ 3-4 หลังเลยปะไปเบิ่ง ครับห้องสระนี่เมื่อคืนนี่นั่งเบิ่งเบ็ดเด้อพี่น้อง บ่กินครับผมมานี่ต้นลงน้ำเลยครับสำหรับผมนี่เลยครับ นี่ครับไม่ได้ห้อยตีนกบครับผม เห็นบ่ครับนี่ เมื่อคืนผมเห็นมันเมบอยู่นี่เลยครับนี่ เห็นไหมไม่ได้ห้อยตีนกบครับผม นี่ครับไม่ได้ห้อยมันเลยครับเนี่ย แต่ว่ามัน จึงไหนเหยื่อมันคือหมดครับผม โอ้ยใส่นี่เลยครับผมเป็นนางเบิ่งเบ็ดได้พี่น้องสำหรับเมื่อคืนนี้มันบ่กินครับผม ใส่คนใส่คักสุดว่านี่ เหยื่อหมดอีกแล้ว เหยื่อหมดเลยพี่น้องไปอยู่ดีมีสองหลังเลยครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้หม่องใส่เมื่อวานครับผม ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งไอ้พื้นที่ที่ผมใส่ด้วยพี่น้อง <laughs> มันเป็นตะกินเองเนี่ยครับแต่ว่ามันบ่กินให้ครับผม งามครับอันนี้เป็นหม่องไอ้น้ำไหลครับผม นี่แหละครับ แต่ว่าบ่เห็นมีหยังกินเบ็ดเลยเด้อพี่น้องโอ้โหผิดหวังครับผม หม่องนี้อย่างงามครับผมแต่ว่าบ่มีกบกินเบ็ดได้ครับ ผมก็ว่าแม่นมันจังเท่ๆเด้อพี่น้อง แต่ว่ามายามมานี่ เป็น10หลังเลยครับ <laughs> ก็ยังได้กบอยู่ตัวเดียวคือเก่าเลยครับ นะครับตัวที่2มาแล้วครับ <laughs> แต่ว่างูหีดเด้อพี่น้องหันนี่เห็นงูแล่นออกไปบางหันครับผม เอ้ยจะเอาได้บ่พี่น้องเอ้ย งูหีดได้ครับนี่ <laughs> เตรียม2ครับผม ว้าย มองนี่ประมาณมันที่1เลยครับแต่ว่ามันกบมันบ่กินให้เด้อพี่น้อง จักมันหมดแล้วมันก็บ่จักเด้ครับ นี่ครับเบิ่งหม่องว่าครับมีแต่หม่องเชิงๆครับผม แต่ว่าบ่มีกบกินเบ็ดเด้อพี่น้อง นี่ครับ เป็นแต่มีกบมากินกันเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับโป่งน้ำไหลๆนี่เลยครับโอ้ ผาดครับผมแย่กันเหลือครับ เสียดายเด้อพี่น้อง เบ็ดตั้ง หลายหลังแล้วครับมัวแต่ได้กบ2โต ครับหลังนี้เงียบเบิดครับผม ธรรมดาตามโป่งน้ำโป่งนี่นี่มันบ่ผาดเด้อพี่น้องมันต้องมีเลยครับแต่ว่ามันบ่กินให้ครับผมมันบ่มีบ่ <laughs> นี่จังได๋ เบ็ดเหลืออยู่2หลังครับผม หม่องนี้นี่ดงหนูเลยเด้อพี่น้องนี่ ผมว่า แต่ว่านายศเขานี่มาหม่องนี้นี่บ่มีผิดหวังครับผมมันมีแต่ป่าอ้อยเด้อพี่น้องอ้อมๆนี่ แล้วหม่องนี้คล้ายๆว่ามันเป็นไอ้ป่าเขาแล้วก็ป่าสโนครับผม หนูน่าจะโก้งอยู่นี่เลยครับเพราะว่าหยอดเขานี่มานี่บ่ผิดหวังแท้ๆปีนี้นี่หนูบ้านผมหลายเด้อครับ มีแต่หอยตีนจนโฟนครับผม นี่ครับเบิ่งของระบองครับ <laughs> เบิ่งเลยนี่เบิ่งเบ็ดว่าบ่ย่างหลายได้กบซ้ำนี่ระบองว่ามันขี้หลายบ่
เมื่อไรนายเบียด นี่
เนาะ นี่ครับเบิ่งของระบองครับผมนกจิกครับผมแต่ว่าของผมนี่งูฮูนะ
ใส่
มีมือกินมือบ่กินคือว่าเลยเด้อพี่น้อง กันใส่ถึงหมองมันนี่มันก็ฟุกแบบได้แบบจังๆเลยครับถ้าว่ามันอยู่ไอ้เป็นถุงเป็นนี่เด้อพี่น้อง ถ้าใส่บ่ถึงหมองก็คือผมนี่เลยครับสอดแจงครับผมกบ2โตครับ <laughs> แต่ว่าหม่องนี้ผมก็ว่ามันงามพู้นเลยครับ แต่ว่ามันบ่กินให้ครับผม อะ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อพี่น้อง ข้าวนี่ก็ ทองหมดเลยครับ แต่ว่ามันมีข้าวหลายสายพันธุ์เลยพี่น้อง ข้าวทางบ้านผมนี่เราใส่ไอ้ข้าว ไอ้ กข15นี่ก็สิเกี่ยวก่อนเลยพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยไอ้ข้าวมะลิใหญ่ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเม็ดน้อยนี่นะครับ มีหลายสายพันธุ์เลยพี่น้อง ข้าวทางบ้านผมนี่ หม่องใดที่เพิ่นได้น้ำดีเนี่ยก็เหลืองเลยครับ แต่ว่าสายนี้นี่มันโนนเลยเนาะ มันก็กำลังถอกครับผม สำหรับผลงานเฮามื้อนี้ก็ถืกสองแต้มเลยพี่น้อง แต่ว่าได้ตัวหนึ่งเลยครับ กลับบ้าน อีกตัวหนึ่งก็งูหูดครับผม บ่หาญเอาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วครับ ย่างจนล้าครับผม <sighs> บ๊ายบายครับผม